คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งเป้าหมายในปี 2025 ค่ะ แต่ไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายทั่วไปนะคะ เราจะมาตั้งเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริง หรือให้สอดคล้องกับพลังงานของ Higher Self กันค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า จริงๆแล้วการตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงนั้น จะทำให้เราค้นพบความหมายในชีวิตอย่างไรบ้าง และจะทำให้เราได้เข้าใจตัวเองในแง่มุมไหนบ้างค่ะ ปกติแล้วเมื่อเราตั้งเป้าหมายใหม่ๆ เราก็มักจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เราต้องการที่จะทำใช่ไหมคะ เช่น อยากจะลดน้ำหนักให้ได้ หรืออยากที่จะรวย แต่การตั้งเป้าหมายที่ดีจริงๆอะค่ะ ควรจะเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของเรา หรือสอดคล้องกับ Higher Self ของเรานะคะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าเป้าหมายบางอย่างที่เราตั้งไว้ มันไม่ได้ทำให้รู้สึกมีความสุข หรือเติมเต็มชีวิตเราขนาดนั้นค่ะ นั่นเพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมโยงกับความต้องการที่ลึกซึ้งภายในจิตใจของเรานั่นเองค่ะ หนังสือเล่มแรกนะคะที่จะช่วยให้เราได้สำรวจตัวเองเพื่อเชื่อมโยงกับ Higher Self ก็คือหนังสือ Atomic Habits ค่ะของ James Clear ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ พูดถึงการตั้งเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายที่แท้จริงของเราค่ะ เราจะต้องเริ่มจากการถามตัวเองว่า เราต้องการเป็นใคร มากกว่าที่จะบอกว่าเราต้องการทำอะไรนะคะ ถ้าเป้าหมายของคุณคือการเป็นคนที่รักการออกกำลังกาย คุณก็จะเริ่มตั้งเป้าหมายที่จะทำสิ่งนี้ ไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักเท่านั้นค่ะ อีกเล่มหนึ่งนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือชื่อว่า The Untethered Soul ของ Michelle A. Singer ค่ะ เป็นหนังสือที่สอนให้เราได้ปล่อยวางความกลัว และความคิดลบต่างๆ เพื่อให้เราได้สามารถเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงของเราได้นะคะ ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกข้อคิดว่าคุณไม่ใช่ความคิดของคุณ ความคิดของคุณไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ แต่ความสงบภายในของคุณต่างหากค่ะ ที่คือตัวตนที่แท้จริง ในปีที่ผ่านมาค่ะ เราเคยได้ฟังเสียงในหัวของเราบ้างหรือเปล่า เสียงที่เรามักจะได้ยินเช่น ความคิดวิจารณ์ตัวเองหรือความกลัว ถ้าหากเราเรียนรู้ที่จะฝึกเป็นผู้สังเกตการณ์หรือ observer ของความคิดและอารมณ์แทนที่จะยึดติดกับมัน เมื่อเราได้เรียนรู้ที่จะไม่เชื่อทุกความคิด เราจะได้ค้นพบความสงบภายในนะคะ เพราะคุณไม่ใช่ความคิดของคุณค่ะ แต่คุณคือผู้ที่กำลังดูหรือกำลังฟังความคิดของคุณเท่านั้นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่เราได้เชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริง มันยังช่วยให้เราได้ปล่อยวางจากความทุกข์ความยึดติดกับอดีตที่คาดหวังกับอนาคตอีกด้วยค่ะ ฝึกการปล่อยวางความรู้สึกที่ค้างคา เช่น ความโกรธ ความกลัว หรือความผิดหวังต่างๆนะคะ ด้วยการใช้การฝึกลมหายใจหรือการฝึกโฟกัสอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็คือการมีสมาธิอยู่กับปัจจุบันขณะก็ช่วยให้เราสร้างความสงบที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราได้อีกด้วยค่ะ ทุกครั้งที่เรามักจะรู้สึกว่ามีบางอย่างมารบกวนจิตใจ ให้เรามองมันเป็นโอกาสที่จะปล่อยวางนะคะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ยึดติดกับความกลัวหรือความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจแล้วนะคะ จิตใจของเราจะเปิดรับพลังงานดีๆค่ะ ซึ่งมันก็คือการยอมรับทุกอารมณ์และเรียนรู้ทุกอารมณ์ที่เข้ามากระทบจิตใจของเราค่ะ หัวใจของเราก็คือประตูที่เชื่อมต่อกับจักรวาล เมื่อเราได้เปิดมันเราก็จะได้เชื่อมโยงกับพลังมหาศาลเลยนะคะ แล้วก็การเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริง มันยังจะทำให้เราได้เข้าใจตัวตนที่แท้จริงและแยกมันออกจากอีโก้ของเราได้ค่ะ ตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือจิตวิญญาณที่มีความสงบสุข ไม่มีเงื่อนไขใดๆนะคะ มันจะแยกออกจากอัตตาหรืออีโก้ ซึ่งมักจะสร้างความทุกข์และความยึดติด หากเราฝึกมองทุกสิ่งด้วยมุมมองที่กว้างขึ้นนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของเราจะไม่ถูกนิยามด้วยสิ่งที่มาทำให้เรารู้สึกไม่ดีรู้สึกด้อยค่า แต่มันจะเป็นความสงบที่อยู่ลึกลงไปในตัวของเราทุกคนนะคะ ฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราก็จะเต็มไปด้วยอิสระค่ะ เมื่อเราได้ปลดปล่อยตัวเองจากความยึดติดความคิดลบ เราจะได้พบกับอิสระที่แท้จริง และใช้ชีวิตอย่างมีสติในปัจจุบันขณะ มองทุกเหตุการณ์ในชีวิตเป็นบทเรียน ทุกอย่างที่เราเจอนะคะ เราสามารถสร้างการเติบโตจากมันได้ และมันทำให้เราพบเจออิสรภาพที่แท้จริง ที่ไม่ได้มาจากการควบคุมโลกภายนอก แต่มาจากการปล่อยวางโลกภายในค่ะ การตั้งเป้าหมายและการรีโปรแกรมจิตใต้สำนึกมีความเกี่ยวข้องกันอย่างมากนะคะ เพราะการตั้งเป้าหมายที่มีความชัดเจนและสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริง สามารถช่วยให้เราปรับเปลี่ยนและโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราใหม่ค่ะ เพื่อให้เป้าหมายที่ตั้งไว้กลายเป็นความจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ การตั้งเป้าหมายไม่ใช่แค่การคิดว่าเราอยากได้สิ่งใด แต่ต้องเป็นเป้าหมายที่มีความชัดเจนและมีการวางแผนเช่น มีความชัดเจนในเรื่องของรายละเอียดค่ะ และสามารถวัดผลได้เช่นนะคะ ฉันจะออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ แทนที่จะเป็นแค่ฉันอยากสุขภาพดี สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงคือ การตั้งเป้าหมายที่เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการจริงๆอะค่ะ มันจะสะท้อนความเชื่อและค่านิยมของเรานะคะ หากว่าเราต้องการความสุขที่ยั่งยืน เป้าหมายอาจจะเป็นหาความสงบภายใน หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนรอบข้างค่ะ และต้องมีกำหนดเวลาที่ชัดเจนด้วยนะคะ กำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนเช่น ภายใน 6 เดือน ฉันควรจะต้องลดน้ำหนักให้ได้ 5 กิโลค่ะ การรีโปรแกรมจิตใต้สำนึก เนื่องจากว่าเราเล็งเห็นทัศนคติหรือพฤติกรรมบางอย่างที่มันขัดต่อตัวตนที่แท้จริง หรือว่าทำให้เราไม่ก้าวหน้าในชีวิตนะคะ อันนี้จึงเป็นสาเหตุให้เราต้องกลับมาทบทวนตัวเอง และเข้าใจปมในจิตใต้สำนึกจริงๆค่ะ จิตใต้สำนึกของเรามักจะถูกโปรแกรมมาตั้งแต่เด็กๆจากประสบการณ์ความเชื่อที่ได้รับมาจากผู้คนรอบข้างนะคะ รวมถึงสิ่งที่เราเชื่อในตัวเองเช่น ความกลัว การไม่มั่นใจในตัวเอง หรือการคิดว่าตัวเองไม่สามารถประสบความสำเร็จได้หรอก การรีโปรแกรมจิตใต้สำนึกก็จะช่วยเปลี่ยนแปลงความเชื่อเหล่านี้ เพื่อให้สามารถไปถึงเป้าหมายได้ค่ะ 1 ก็คือการใช้ affirmation หรือคำยืนยันเชิงบวกนะคะ การใช้คำพูดที่เสริมสร้างความเชื่อในตัวเองเช่น ฉันมีความสามารถที่จะทำตามเป้าหมายนี้ได้จริงๆนะ หรือในทุกวันฉันก้าวไปข้างหน้าไปสู่ความสำเร็จ คำยืนยันเชิงบวกเหล่านี้ล่ะค่ะ ก็จะช่วยปรับการตั้งโปรแกรมในจิตใต้สำนึกของเราใหม่นะคะ ให้เราทำสม่ำเสมอค่ะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดจะเป็นช่วงก่อนนอน 10 นาทีนะคะ และหลังตื่นนอน 10 นาทีค่ะ 2 ก็คือการทำสมาธิหรือ meditation ค่ะ การที่เรามีสมาธิหรือว่าโฟกัสอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง จะช่วยให้จิตใจของเรามีความสงบ และสามารถเชื่อมต่อกับความต้องการที่แท้จริงของเราได้ค่ะ เราจะสามารถใช้การทำสมาธิเพื่อปรับสมดุลของจิตใต้สำนึก และปลดปล่อยความเชื่อที่เป็นข้อจำกัดของเรานะคะ 3 ก็คือการ visualization หรือการจินตนาการค่ะ การจินตนาการว่าเราได้ไปถึงเป้าหมายแล้วก็จะช่วยสร้างภาพในจิตใต้สำนึกของเราให้สอดคล้องกับเป้าหมาย การเห็นตัวเองในสถานการณ์ที่สำเร็จจะช่วยให้จิตใต้สำนึกของเรามีความเชื่อมั่นค่ะ และกระตุ้นการทำงานของพฤติกรรม แล้วก็ทัศนคติของเราเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่แท้จริงของเราด้วยค่ะ แบบที่ 4 นะคะ ก็คือการเขียนเป้าหมายลงในไดอารี่ค่ะ การเขียนเป้าหมายก็จะช่วยส่งเสริมให้เรามีความชัดเจนในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ และทำให้จิตใต้สำนึกของเราได้รับการยืนยันซ้ำๆ เมื่อเราได้อ่านหรือเขียนสิ่งเหล่านี้ลงไปทุกวันนะคะ มันก็จะเป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ คือการใช้เทคนิค Hypnosis Therapy นะคะ ซึ่งการสะกดจิตบำบัดก็คือให้เราได้ไปอยู่ในช่วงของคลื่นสมองธีต้าและอัลฟาเพื่อที่จะช่วยให้เราได้ปรับจิตใต้สำนึกอย่างลึกซึ้ง โดยการปล่อยให้จิตใต้สำนึกยอมรับเป้าหมายและความเชื่อใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เราบรรลุสิ่งที่ต้องการค่ะ การตั้งเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับการโปรแกรมจิตใต้สำนึกก็คือการที่เราต้องมั่นใจว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่จิตใต้สำนึกของเราต้องการจริงๆ ซึ่งหมายถึงการทำงานเพื่อทำให้เรารู้สึกมั่นใจ และเชื่อว่าเราสามารถทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ค่ะ ใช้ความเชื่อเชิงบวก ให้เราได้เปลี่ยนแปลงความเชื่อในตัวเอง เช่น การเชื่อว่าเรามีความสามารถพอที่จะประสบความสำเร็จ การมองเป้าหมายให้เห็นภาพนะคะ ก็จะช่วยให้เราได้มีความชัดเจนในจินตนาการ ทำให้เรามีแรงผลักดันในการลงมือทำไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงค่ะ แล้วก็เปิดรับการเปลี่ยนแปลงเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความยึดติดต่างๆ และให้ตัวเองได้มีโอกาสเติบโต และเปลี่ยนแปลงตามกระบวนการที่จิตใต้สำนึกต้องการให้เราเข้าใกล้เป้าหมายนั้นมากขึ้นนะคะ ดังนั้นการตั้งเป้าหมายที่ดีจะช่วยให้เรามีโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการทำให้มันเชื่อมโยงกับความต้องการที่แท้จริงของตัวเราเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ affirmation การยืนยันเชิงบวก การทำสมาธิ การจินตนาการ และการเขียนเป้าหมาย ก็จะช่วยให้ปี 2025 ของคุณมีความชัดเจน และก็อะไรไปกับเส้นทางตัวตนที่แท้จริงของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ หากใครสนใจเยียวยาปมในระดับจิตใต้สำนึกด้วยศาสตร์ Hypno Art Therapy ก็คือการสะกดจิตบำบัดผ่านภาพวาด สามารถติดต่อมาปรึกษาหรือพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ แล้วก็เอมม่าก็มีคลาสพลังงานนะคะ ชื่อว่า Energy and Awakening นะคะ ถ้าหากใครสนใจก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้ค่ะ หลักๆจะเป็นเรื่องของการปรับสมดุลในตัวเองนะคะ แล้วก็การเข้าใจตัวเองในมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นด้วยค่ะ หากคลิปนี้มีเนื้อหาน่าสนใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือส่งต่อคลิปดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ